สมอง สมอง นุ่น ปลูกมัวไหม นุ่นก็ไล่ก็ นี่นี่แดง แดงแดงสุริยา แดงสุริยา ตอนนั้น สวาย สวายสีเดียว คือมีแดงสุริยา แดงสุริยาสองสามตอน อย่างไอ้ทาง ไม่มีลายเลยทาง เรื่อยทางเลย อ่าไม่โกโก้ โกโก้ นี่โกโก้เยอะเลยนะ โกโก้ ทุ่งเลย ไม่ได้โก ตรงนู้นก็มี โกโก้โกโก้ ลูก ลองกอง โกโก้ก็มีอยู่หลายรุ่น ดูกันรุ่นซ้อมๆเลย ตายถูกไหมตายถูกไหม ลองกอง ฮะโกโก้ โกโก้มันปลูกไว้เยอะ ลองกองลองกอง หมากนี่คือคาดไม่ได้เลย อืม หินจุดพัก ตรงนั้นเป็นหินที่หลังพัก จุดเซฟจุดเซฟ โอเค